นี่แหละครับ ที่นอนรับแขกของแอดมานานะฮะนอนกับพื้นนี่แหละนะฮะ ตามสบายนะครับ ส่วน มุมนี้เป็นโกโก้ไร้กับน้องป้อนนะฮะ ส่วนมุมนี้ก็กัปตันนะ อ่านี่แหละตามสบายครับ
อันนี้ผ้าห่มใช่ไหมครับ
ผ้าห่ม อ่ะ
เดี๋ยวจัดที่นอนก่อนนะ
ถ้าทางนู้นไม่พอก็แบ่งๆกันไปมีสองผืนนั่นแหละแบ่งๆกันไปนะนี่แหละ
อันนี้เป็นผ้าห่มใช่ไหม
เออผ้าห่ม
นี่อันนี้คือผ้าอะไร
นี่ก็ผ้าห่ม
อันนี้ก็ผ้าห่ม
ใช่ให้เขาไปเลย อ่ะ อ่ะ หมอนเหมือนก็เรียกเอาตามมันแหละนะ ดึกๆน่าจะหนาวอยู่หรอกอ่ะ
นี่หมอนเนาะ
เออหมอน
นี่คือที่นอน
เออปูเลย
ไหน
หันหน้าเข้าทางนี้ก็ได้หันหน้าตรงนู้นก็ได้ นะ
อันนี้
อันนี้ที่นอนพี่เอามาจากกกอกเอง เป็นของพี่
อ๋อ
พี่พอดีตอนที่ยังไม่มีที่นอนพี่เอาตัวนี้ปูนอนเป็นของแม่ที่บ้าน นั่นแหละ
นี่
อ่ะ เออฮะเอาสบายสบายนั่นแหละ ไม่เป็นไร
ในทิศเหนือทิศใต้ทิศตกครับ
เอ่อฝั่งนั้นตะวันตก เอ้ยไม่ใช่ฝั่งตะวันตะวันออก
โอเคอยู่ครับขึ้นนี้ก็ได้
ฝั่งนั้นตะวันตกทางนี้ตะวันตก
หมอน ก็มี ครบแล้ว
จะนอนในขวางก็ได้
เดี๋ยวหันตรงนี้ก็ได้
โอเค น้ำไม่อาบนะ
ผมอาบมาแล้ว
อาบแล้วนะ
เดี๋ยวก็อาบใหม่ครับเดี๋ยวอาบใหม่
โอเค อาบเลยนะครับเอา
อันนี้เก็บได้เลยใช่ไหมครับ
แกะได้เลยอันนี้ก็มาจากกกอกกันแหละ วันเกิดของกัปตันในผืนหนึ่งที่ว่าพี่ ที่ เอฟ ซี เอาไปแจกไงคนละผืนคนละผืน
อ๋อตั้งแต่สมัยนู้นนะ
เออ นั่นแหละ
ฉลองเลย
เอออ่ะ
ฉลองห้องใหม่
ก็เลยเอามาไว้ที่บ้านนะเผื่อแขกไปไทยมา
นี่ฮะ กระเป๋าเดินทางแล้วเนี่ยครับเตรียมมานอน
สามสี่ชุดเนาะอ่ะ
อยู่ได้หลายวันครับ
อยู่หลายวันอยู่เลยอยู่ด้วยกันนี่แหละนะวันที่สิบสี่สิบห้าเราค่อยเดินทางไปกกอกกัน
ใช่ใช่
ระหว่างนี้ก็อยู่บ้านพี่ไปก่อนไม่ต้องเกรงใจ มีอะไรก็กินด้วยกันไป
ใช่ใช่
นะข้าวเครื่องก็นี่แหละกระสอบหนึ่งตุนไว้เนี่ย
กับของกับข้าวก็ซื้อมาอยู่
เออ เออนั่นแหละ
กินได้นะพี่มา
ระหว่างนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยว ตรงไหนที่ปทุมในบางวันที่สิบสามเนี่ยน่าจะว่างอยู่เนาะถ้าไม่มีโปรแกรมเดี๋ยวพาไปเที่ยว
ใช่ใช่ว่าง
เออ พาไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวนวนคร
ได้เลยกาแฟ
นะฮะ
ซาลาเปาก็มีนะพี่มานากินได้นะนี่
เอา
ข้าวเหนียวก็มี
โอเคได้เพิ่งอิ่มวันนี้
ลาบข้าวเหนียวลาบก็มี
ข้าวก็เต็มหม้อเลยข้าวพี่หุงไว้เต็มหม้อเลย
เยอะแยะเลย
เออนั่นแหละถ้าหิวก็ตักข้าวได้เลยกินได้เลย
เสียดาย
อ่ะโอเคงั้นตามสบายเด้อ
ครับผมนอนครับนอน
ครับอ่ะโอเคนอนอ่ะ หนึ่งคลิปครับทุกคนอ่ะน้องมาเยี่ยมก็ดีใจตื่นเต้นฮะก็ประมาณนี้อ่ะ นอนหลับฝันดีครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับอ่ะ